สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องปอพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ สองโมงกว่าแล้วนะคะ ปูผ่องนะคะ ปูผ่อง
ได้อยู่
โอ้
ว่าผม
ไปบ้างเกือบจะไปจิก
ผมสีน้ำตาล
หืม
ว่าว่าน้ำย้อมสีน้ำตาลมันเตีย
อืม
คือหมอยฝรั่งวะ
<laughs>
มันงอกอีกแล้วบ่
เบะ
หืม
อันจะมาได้ใส่นี่
มาจะไปเบิ่งเขาจะตึกป่า
บ่
มาเริ่มมารับของ
ได้อยู่
นั่น
ฮะ
มามารับของท่านอีพอว่ามารับของ ไปเบิ่งดูล่ะแม่ ไปเบิ่งดูแม่นผู้ใดฝากหยังมาให้น้อน้อบัดนี้น้อ
แม่พา แม่พานั่น
ใครน้อฝากอะไรมาให้ย่าพานะคะ
นันชาแนลนันชาแนลในยังก็
ได้
เบิ่งดูล่ะ
ทายใช่ไหม
เบิ่ง
นั่นเลย
โอ
อ่ะ
้ เปิดเบิ่งดูล่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
นี่นะคะ
นี่หยัง
นันคุณนันชาแนลนะคะฝากของมาให้คุณแม่พานะคะ
นั่นชาแนล
ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ได้มาถึงแล้วนะคะ ปู่ผ่องนะคะ ส่งให้คุณย่าพาแล้วนะคะ
เป็นรู้ไหม
มาดูค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ
มันเป็นแนว เขาคุณราคา
ดูในขาเลย
เป
โอ้ยจะส่งลายิสีแดงก็ใส่น้ำวงเลย
ด ไม่
เออ
เสียพ่อ
<laughs> ย่าพาดีใจ
เป็นเสื้อพ่อมันนะมันโอ้ยสีแดงฝันมีไงจำลองเหรอ
เออ
สองชุดตัวไหน
เออ
มีแต่ตัวงามๆแม่มีแต่ตัวงามๆแม่
อืม
อือหือ
เป็นน้ำวงสองชุด
อืม คุณน่ะมีแต่สีหวานแหววทั้งนั้นเลย
เออเขาจะมักสีแดง
นั่นนั่นชาแนล
อืม
ถ้ามาหายตอนไหน
แล้วไม่เศร้าแล้วเขาขึ้นไปแล้วก็มอบให้
ปูพองยาทา
อ๋อ
แม่โบมมอบให้เลยครับ ใครเขาเอาเขาไปตายในงานแม่โบมก็แม่ยายสา
เออ
สามคน เบื่อตั้งหนอกตาย
อืม
ตายเอาแต่เขา
ของได้มาถึงแล้วนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ คุณนันนะคะ คุณนันนะคะ Channel นะคะ ก็ขอบคุณจากใจจริง ๆนะคะ ของก็ได้มาถึงคุณย่าพาแล้วนะคะ เอามีอะไรบ้างคุณย่าพา
มีตังพร้อมให้
มีเงิน มีเงินด้วยเหรอ โอ้ย
สามร้อยยี่ สามร้อยสามสิบ
ย่าพาดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ย่า
ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อ เอฟ ซี เออ มีเงิน เสื้อผ้าสองชุด
เอาโซ่อีกแน่คุณยาให้เพิ่นเห็นเห็นแน่ของได้มาฮอดแล้ว
เออ ยายก็จะเป็นน้องเต้นระวงเหมือนน้องบัน
เอ้ย
เสื้อพ่วงอัน
งามตัวละแม่ผ้าอย่างดีเลยแม่ โอ้ยจะแม่นงามหลาย ขอบคุณขอบคุณเพิ่นแน่เด้อแม่เด้อ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะ
บอกเพิ่นแน่ของน่ะมาฮอดมาถึงแล้ว
ของมาหอดแล้วย่าจะรับแล้ว อืม
ปู่ก็ยิ้มยิ้มนะคะดีใจนะคะ
โอ้ยจะสู้ได้ไปเต้นแล้ว
กูก็ได้สูตรก็ได้
อืม
<laughs> เป็นชุดเลยแม่คุณแม่
ขอบพระคุณอย่างสูงนะ
สูตรก็ได้สูตรสูตร
ให้พรเพิ่นนำแน่คุณแม่
กายสบายใจนะ
คุณแม่ให้พรเพิ่นนำแน่
แล้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นขายผ้าขายหยังในคนเนี่ยนะแม่คุณนั้นเนี่ยค่ะ
จะ
ขายผ้า
อืม
ผ้าอย่างดีเลย สองสุดมันบ่ค่ะคุณแม่โอ
อืม้
ยสุดอย่างงามเลย
ใส่ปลาไปกัน จะเป็นกะทิ
ได้แล้วไหมเนาะ
เต็มคืนอืม ปฏิไปลงหน้าอีแล้ว
ขี่จักรยานไปบ่ไปส่ง
ปฏิที่อันนั้นบ่ได้ยางหรอ
ขี่จักรยานไปหาจักรยาน
บ่ทั้งกระดุ้งสวัสดีแหละไปล้มตายจะขี่จะรถก็ยังล้ม
<laughs> สิไปสวัสดีบ่
อืม
อืม
ไปแปลงไว้
จะไปแปลงหมองไว้ล่ะเสียน้ำมาแห้ง
<laughs> มื้อนี้บ่
น้ำไหล
มื้อนี้บ่เจ้าสิไปแปลงหม้องไว้โอ
เออไม่ถ้าจอยมันมาไม่ได้ไหม้ จะไปขี่ซ้ำหลอกไปส่งให้ที่
โอ้ยขี่เพื่อนเพื่อน
หืม
เพื่อนขี่ขี่มอเตอร์ไซค์อะไร
บ่บ่เมื่อกี้ยังอยู่
เอาเก็บเก็บเก็บเงินนะคุณแม่เก็บเงิน ฝากอันขอบคุณเพิ่นละกะอันให้พรเพิ่นนำแน่แน่คุณนันชาแน
ขอบคุณค่ะ
ล
ให้ได้บุญกุศลหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ย ความสุขจะได้ ความสุข นี่หยัง
เว้าไม่เว้าไม่ ความสุขให้ได้ตัว ความไข่อย่าให้มีตัว
อืม
เออ
อะไร
ก็ให้พรเพิ่นน่ะตัวทำธุรกิจหยังก็ให้เพิ่นเฮงเพิ่นหมานก็เว้าไปตัว
ตัวเอง
เป็น
ปู่พอง
คุณย่า
เศรษฐี
ย่าพา
ไปเรื่อยๆ
เออ อืม
ตัว ชื่อลูก ค่า ครีม
ตาชีพ
ค่าค่ะ
อืมค่าคอมที่เพิ่นฝากมาให้คุณย่า ก็มาถึงแล้วนะคะมาถึงแล้วของนะคะ นี่นะคะ
ล้างหน้า
สองชุดย่าพาบอกว่าจะไปใส่จะไปใส่หยังก่อนย่าพาเจ้าสิไปใส่หยังก่อ
น้ำ ข้าว
ใส่ฟ้อนบ่
เซฟอน
เออสิเป็นบัดเธอได้รับน้ำมัน
เซฟอนหรือเซฟอนครับ
เออ ก็ใจยังล่ะอืม
<laughs> ปู่พองบอกว่าสิใส่ สิใส่ฟ้อนหรือสิใส่สอนล่ะ
อืม
โอ้ยเราบ่ไปเราบ่ไปสอนดอกสุดงามก็ดอกอืม
ได้ แต่ว่าสุอย่างค่ะ
คือเก่าเราก็ใส่ไป
อืม ตกลงมื้อนี้คือสิไปเตรียมหม่อง
อืม
นะต้องนะ
อันตึกกระดุ้งแม่นบ่แม่
อืม
โอ้ <laughs> ซองเป่าโยนให้ปูพองอุ้ยแน่นอนอีหลีแม่ลุงพลเบิ่งเอาโลดเด้อค่ะ เด้อ
นั่นจะแบบ
ค่ะนี่นะคะ
ไปชงขมักวะ
ความสุขยาผ้ามือนี่เพิ่นสิไปแปลงหมองอันย่อสะดุ้ง คนไทยก็ฮ้องยกย่อเนาะค่ะเนาะยกย่อ
หาปลา
เพิ่นว่าฝนฟ้ากำลังสิอั่น กำลังสิมาพุ่นน่ะ ตั้งเข้ามาพุ่นน่ะเพิ่นสิไปหาหมองยกยกสะดุ้ง
หลายปลาเนาะ แล้วมึงเบาเนาะมันบาง
ยกย่อสะดุ้งเนาะค่ะเนาะ
มันหลังน้ำไหลอ่างขึ้นอ่างขึ้นมันก็บ่อยมันก็ลอยไปนั่นน่ะ
เบิ่งค่ะ เขา เขาเจ้าไปมาแล้วแม่นบ่แม่ได้หลายแม่นบ่
โอ้ ได้ลาย
โอ้ได้เป็นกระติกเลยบ่แม่ โอ้ ปลายังปลาขาวปลายังนี่บ่
ปลาขาวมันนี่แหละ
โอ
ไอ้จุดมันเอาอันสอมไปซักมันก็ได้หลายจุดวาง้โลสองโล
้ โอ เออเออเออ
ไปใช่ อ๋อ
เจ้าให้ไผโพให้โพไปส่งบ่
ย่างเอา ไปส่งไป
เอา
ย่างรัดเอาไปน้ำแรงน้ำไปใส่
ให้โพน่ะไปส่ง
หุ่นแล้วหุ่น หน้าเขาอันบักตื่นแล้ว
ขับมอไซค์น่ะไปส่งแล้วน่ะโพ
ไปดูกันนะวะ ก็จะไปลอกไปเลย
ไปออกกำลังกายนะไอ้โพน่ะ
แล้วว่าจะไปอันหายใส่
บ่มันก็เจ้าไปแล้วบ่
พระเจ้าจะ มาเย็บผันพระเจ้าจะมามา
คันยัง
พันมันเดิน
เอาสิวันพาอีกแล้วบ่
มันเดิน
อ๋อ
ไอ้ที่ว่าเพิ่นเห็นผัน
ก็จะไป ไป
ไปบ้านน้องม่วง
ไปบ้านน้องม่วงไปล่างช่วงล่างเข่งไป
โอ้
ไปล่างช่วงแล้ว
อืม
เอาไปเก็บไว้แต่งตัวไป
อืม ไปในเตรียมไปมันในเก็บไว้
สวยแล้ว
ช่วยแล้วใส่ตู้ใส่ติ้งไว้ ปอนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ย่าก็เตรียมเตรียมของที่จะไป
เอาใส่ถุงเหมือนเอาไปถ้าก็ใส่ถุงอะไรเลย
ช้อนแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ว่าเขาจะไป
ใส่ถุง